ไปยัง ร้านประจำนะตอนนี้ก็อยู่ที่ เฮียตี
เฮียตี
ราดหน้า
ราดหน้ายอดผัก
ยอดผักยอดหน้าวะ
ครับ ฮะ
เฮียตียอดหน้า
ราด
โอ้ราดหน้า <laughs> โอ้โหเล่นมุกอีกแล้ว ดูแม่ค้า
โอ้ยมีแต่ผู้งามๆ
<laughs> ฝากแชร์ด้วยนะเพจเกษมรถซิ่ง
อ่ะ
FC
เออ
<laughs> ได้ดูไหม เคยเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
เคยเห็นเคยเห็นเออ
นะเปิดจากโมงถึงกี่โมงเนี่ย เปิดจากโมงถึงกี่โมง10 โมงถึง10 โมง
เออ
ฮะ อ๋อ10 โมงถึง3
อ่า
ทุ่มนึกว่าได้ยินว่าเปิด10 โมงถึง10 โมง
กับ10 โมงเดี๋ยว10 โมงภาษาอังกฤษ
<laughs> อ๋อ
ก็คือ3 ทุ่ม
<laughs> ก็ค่อยเลี้ยนมาหน่อยนะ
เออ
นะนี่ราดหน้า
อ่า
นะบอกมาจากช่องเกษมรถซิ่ง
ครับ
นะปกติ60 บาทก็แม่ค้าคิดจะ 180
ครับ เจ็ด <laughs> โอ้ยข่อยบังกล้าหูจักผู้ดีเลยว่ะ
ข่อยว่าข่อยมาปกติอะดีแล้วครับ ข่อยบ่ต้องมาจากหูจากเจ้าหรอก อันนี้สั่งพิเศษครับ
อ่า
อร่อยอร่อยพี่เสมชอบมากิน
ครับ
เนี่ยเวลาไลฟ์สดดึกๆ
อ่า
พอไลฟ์เสร็จไลฟ์สดเอ้ยไลฟ์ <laughs> พอไลฟ์สด
<laughs> ครับ
บอกเลยว่าภาษาลาวเป็น
เออ
ภาษาไทยมันเจ็บกกลิ้น
เจ็บกกลิ้นเนาะ
พอถ่ายทอดสดเสร็จไปเป็นทั้ง Facebook YouTube TikTok ยามเมื่อคืนนี่ก็มานั่งกิน
ครับ
ที่ร้านเฮียตียอดหน้า
ดัด เออ <laughs> ราดหน้าราดหน้า
ราด
โอ้ยแต่มันขยันเห็นเนาะ
เมนูเด็ดเขาก็คือราดหน้าราดหน้า
เออ แต่ถ้าอยากโดนยอดหน้า
ก็กวนตีนระวังโดนแน่ๆดูเห็นไหมถือไฟแช็กกัน
โอ้ยเมียขางามเว้ย
นะนี่เมนูอร่อยก็คือราดหน้า
อืมก็มีเมนูเดียว
ครับก็มึงมาถามหาพะลุงพะโล้ก็ไม่มีอ่ะ
<laughs> อ๋อใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวสิได้กินวะ
ไม่มี
ไม่มี
ก็
อาจจะโดนยอดหน้า
อาจจะยอดหน้าได้ก็ชื่อก็บอกอยู่
<laughs> เอาเราต้องเอาสิกินเขา
โอเค ผู้ใดมาพออายุสาแก้วมานี่
ครับ เออ
มาพอหน้าไอ้เสียมคันมาถึงมือนะ
อ่า
เดี๋ยวกูเลี้ยงราดหน้า
อ่า
คันมาบ่ถึงมือก็บ่ต้องสิแตก
<laughs> โอเค
ผู้ใดมาร้านประจำอยู่แถวสระแก้วมานี่พ่อไอ้เดี๋ยวกูเลี้ยง
อ่า ได้กินแท้แน่นอน
ได้กินแน่แน่นอน
อ่า
คันมาพ่อกูก็แสดงว่าเสียตังค์เอง
เออ
คันมาพ่อไอ้มึงเอิ้นเลยไอ้เสม
เออ
ใส่คือเจ้าว่าเขาจะเลี้ยงคอยได้สิแตกฟรีแน่นอน
เออ
โอเคป่ะ
โอเค
โอเคครับไปปิดคลิปพอ